นี้เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะมีน้ำหนักค่ะแล้วก็ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้นะคะพี่ซักไม่ต้องรีดนะใส่ได้ยาวๆค่ะพี่และเนื้อผ้าไม่ย้วยนะเนื้อผ้าของเขาจะมีความนะคะพี่หนานุ่มใส่สบายค่ะไม่หนาเยอะนะตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่และผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าไม่ย้วยนะคะพี่ทรงเขาสวยมากๆเลยรายละเอียดนะงานเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่และซิปตรงนี้นะคะรูดได้จริงนะตัวนี้นะมีหมุกตุ้งติ้งให้ด้วยค่ะแขนใส่สบายนะคะงานเป็นของสาวอวบพี่ตรงนี้เขามีกระเป๋าล้วงแบบนี้นะคะทั้งสองข้างนะและงานข้างก็ตีเข็ดตีเกล็ดข้างๆให้แบบนี้นะคะพี่ส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีใส่สบายเลยตัวนี้แนะนำเลยนะคะรุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วนะคะพี่เป็นชุดเดทนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยนะจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่ดูทรงเขานะเป็นทรงใส่สบายๆค่ะพี่รุ่นนี้จัดให้เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพอค่ะพี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ให้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับนะคะรหัสนี้มีสีเดียวนะคะตัวนี้เหลือสีเดียวแล้ว เรียกว่าสีบานเย็นนะคะพี่ดอกเขาจะเป็นบานเย็นตุ่นๆแบบนี้นะคะแต่พื้นเขาเป็นสีกรมนะคะพี่จัดให้พิเศษเลยเหลือแค่สีเดียวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยตัวนี้นะคะลองได้เลยค่ะตัวนี้เราเคลียร์ให้เลยแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วค่ะพี่จัดให้เลยหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะลูกค้าขอเรียกสีบานเย็นเพราะว่าดอกเขาเป็นบานเย็นนะแล้วก็พื้นเขานะคะเป็นสีกรมนะคะพี่กลมเข้มนะจัดให้เลยค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะมีน้ำหนักค่ะแล้วก็ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้นะคะพี่ซักไม่ต้องรีดนะใส่ได้ยาวๆค่ะพี่และเนื้อผ้าไม่ย้วยนะเนื้อผ้าของเขาจะมีความนะคะพี่หนานุ่มใส่สบายค่ะไม่หนาเยอะนะตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่และผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าไม่ย้วยนะคะพี่ทรงเขาสวยมากๆเลยรายละเอียดนะงานเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่และซิปตรงนี้นะคะรูดได้จริงนะตัวนี้นะมีหมุกตุ้งติ้งให้ด้วยค่ะแขนใส่สบายนะคะงานเป็นของสาวอวบพี่ตรงนี้เขามีกระเป๋าล้วงแบบนี้นะคะทั้งสองข้างนะและงานข้างก็ตีเข็ดตีเกล็ดข้างๆให้แบบนี้นะคะพี่ส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีใส่สบายเลยตัวนี้แนะนำเลยนะคะรุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วนะคะพี่เป็นชุดเดทนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยนะจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่ดูทรงเขานะเป็นทรงใส่สบายๆค่ะพี่รุ่นนี้จัดให้เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพอค่ะพี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ให้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับนะคะรหัสนี้มีสีเดียวนะคะตัวนี้เหลือสีเดียวแล้ว เรียกว่าสีบานเย็นนะคะพี่ดอกเขาจะเป็นบานเย็นตุ่นๆแบบนี้นะคะแต่พื้นเขาเป็นสีกรมนะคะพี่จัดให้พิเศษเลยเหลือแค่สีเดียวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยตัวนี้นะคะลองได้เลยค่ะตัวนี้เราเคลียร์ให้เลยแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วค่ะพี่จัดให้เลยหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะลูกค้าขอเรียกสีบานเย็นเพราะว่าดอกเขาเป็นบานเย็นนะแล้วก็พื้นเขานะคะเป็นสีกรมนะคะพี่กลมเข้มนะจัดให้เลยค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ